สวัสดีจ้ากินแซ่บสไตล์เหมยลี่จ้า อุ้ย กินแบบ แซ่บๆเลยจ้าบรรยากาศก็ดีๆสลับมือนี่มากินอยู่ทุ่งนา ทุ่งนาป่า อันนี้สตอ
สายไฟเลยเสียแล้ว ไฟงาน
สตอพี่สาวซื้อมา
โอ้ เขาจะเขา
คนน่ะอยู่ อยู่หยังเกาะ อยู่แคลิฟอร์เนีย คนซื้อน่ะอยู่แคลิฟอร์เนีย
เจ้
แต่เพิ่นสั่งมาให้กิน
ขนาดที่ซาเล้งยังเอาเสย
อืม
ได้มาบ่ได้แค่เกียร์ไฟ
ครับ อืมมะนาว
โอ้ยหมดแปดต้นต้นมาไม่เท่า
อืม แซ่บ อยู่หลายคนอยู่จ้ะเนี่ย
เป็นไงถึงว่าเสียจะฝากน้อยอยู่
เออ บ่ได้มาบ่ได้โทรถามจำหลานว่าสิเฮ็ดอยู่นาเพิ่นบัดนี้เพิ่นเลยมาเฮ็ดอยู่พี่
อืม
กุญแจรถกุญแจ
อืมสตอ
กุญแจบ้านมีเข้าบ้านบ่ล่ะ
รถ รถ ฮะ
ก็มีกุญแจเข้าบ้านบ่
ขอบคุณสตอจากพี่สาว
ของไผของมัน
พี่ยุรี
บ่บ่ บ่มักล็อก
มื้อนี้ก็มากินอยู่หน้าเราเลยเนี่ย
ใช้ใช้อันนั้นอย่างเดียวเลย
อืม
ห้อยเกียร์นำเลยโอ้ยอันนี้ผสมกับนั่นปล่อยให้มันกินเลย
อื ม แซ่บ
ล็อกคัก เออ
ข้าวปุ้น
ปล่อยฮอดเอาอันนั้นตัวอัน ไอ้อัน อันนั้นแนวสีกันไอ้ไอ้ดินน่ะสีเลย
บ่ได้อั่น
มดแดงหนีอยู่แต่ว่ามดอันอันนี้บ่หนีเลยบัดนี้บ่ย่านเลย
อืม
เอาสิเป็นห้อยบักบ่ได้ยินบักป้อมเว้าอยู่
มาขาปวกขาหมดบอก
ครับ
โอ้ยน้าน้อย
ตั้งเกียร์
อยู่เฮียนก็ขึ้นแล้วอยู่ข้างบ่นอนเปิดได้บ่เนี่ย
แซ่บมาก
ได้ได้ครับได้
ตำบักหุ่งต้องกินกับผักบุ้งด้วยจ้ะ ยามนี่
เมื่อที่ไปนั่งหาใส่
ตำบักหุ่งปูดอง
คันเขาเอาไปแล้วมันบ่เห็นดอก เอาไม่รวด
อร่อยที่สุด
<laughs> คันเขาเอาไปแล้วแล้วเลยแหละ
โอ้เฮ็ดได้เลยเขาเสียมา
เออ
อืม
มันบ่ย่างเราเขาเอาไปแล้ว
อืม
นี่จะหา
อร่อย อืม
เออเออข่อยข่อยอยู่หน้าเดี๋ยวนี้
อืม
ข่อยอยู่หน้าลุงเหมยมาเฮ็ดคลิปอยู่หน้าว่าสิไปเฮ็ดอยู่หน้าเพิ่นล่ะบ่มีกุญแจก็เลยลวงพาหลานลวงมาหน้า
แซ่บ อืม อืม ใหญ่คักใหญ่แน่
เออ
แซ่บ
ไปอยู่ เปิดกล้องแม่ให้ได้เห็นเปิดกล้องแม่
อืม แซ่บมาก
กินข้าวบ่
<laughs> ก็ว่าละ
อืม อืม
เออ จ้าเอาเลยจ้าถนัดมองใด เอาเลยจ้า
แซ่บที่สุด
ดีแล้วล่ะ
อืม ตำบักหุ่ง
ไอเลี้ยวเด้ไอเลี้ยวอยู่อยู่เกาหลีบ่คืออยู่ไส
ซื้อมาร้อยหนึ่ง
โอ้
ไปยำบักหุ่งให้เพิ่นพร้อม
อยู่ดีมีแห้งอยู่ดอกติ
ย้านเพิ่นตำ บ่ทันเวลา อืม
ตาย เอาเลยว่าเพิ่นอ้าวมาคือแซวตึมๆปานบุญบุญบั้งไฟแท้ซั่นดอกว่า
อืม
บัดยามนั้นก็เฒ่าแก่มาเอิ้นไปลกลงหลุม
อืม นี่พี่น้องจ๋าเบิ่ง ต้องระวังเด้อ จะกิน หนอน
สู่ไปถ้าบ่มาซั่นดอก
พะยามฝนจะมีอั่น
เทิงเมาเทิงเซโลงังนั่นล่ะสิออกมัน
หนอน อืม
กินหลายเด้อซั่นเพิ่นก็เลยว่าให้แหน่ กินก็ยามหยุดงานดอกแหม่ ยามเฮ็ดเวียกก็เฮ็ด
นัวคักเด้อจ้าเด้อ อืม ตำบักหุ่ง ลาวๆ กินอยู่บรรยากาศ อืม แซ่บ แซ่บจ้า บ่มีผู้ใดกินนำได้ มันเผ็ด อืม สะตอก็ตึงดีดี กินสะตอยามนี้ต้องระมัดระวังเลยจ้ะ เปิดแกะเบิ่งดีๆ อืม อร่อย อย่างนัว อืม แซ่บมากๆ อืม
อืม ไปปลาประจำ ขึ้น กินได้สว่างตาก็ ก็ไข่อยู่ดอกว่ามันน่ะลูก มันบ่ อืม สตอมัน อืม เอาน้อยกินน้ำกันบ่
อืม แมงวันหลายจ้ะ พี่น้องจ้ะ
เอาน้อยกินข้าวมาหน้า
แมงวันหลาย
กุญแจก็ไปพักไปนั่นไป ไปหน้าก็ได้
บักม่วงก็หลาย แมงมันก็หลาย อืมแซ่บคัก เดี๋ยว ต้องขอตัวไปกินต่ออยู่หลังกล้องแล้วจ้ะ คลิปนี้ ต้องขอตัวลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า